ครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งเป็นวันอาทิตย์ ครับสำหรับที่พักเองก็จะมี องค์เก็บน้ำแบบนี้นะครับ ไว้เก็บน้ำสำหรับผู้เข้าพัก ที่จอดรถตรงนี้ น่าจะประมาณได้ ยี่สิบ คัน นะครับ ทริปนี้ที่เรามากัน จะว่าบังเอิญโดยตั้งใจ ทีมงาน Honda นะครับ แล้วแต่มี Honda City ซี อาร์ วี Civic นะครับ Honda Jazz แล้วก็ Honda เอช อาร์ วี ผมส่วนผมขับ Jazz นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ห้องน้ำ สำหรับ ที่พักกันนะครับ ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ เป็นไงบ้างน้องเมื่อคืนหลับไหม
หลับสบาย
<laughs> โอเค เต็นท์ น้องๆที่มากันบางคนก็บอก น้ำซึม ห้องน้ำโอเคครับ เขาแบ่งเป็นสัดส่วนชายหญิง นะครับ ผมว่าสวยห้องน้ำเขาออกแบบสวย ห้องน้ำชาย มีที่ปัสสาวะเรียบร้อย ก็มี ให้ถอดรองเท้าเพื่อป้องกัน ความสกปรก ห้องน้ำมีสามห้องนะครับ เอ บี ซี เป็นยังไงมั่ง ห้องน้ำ แบ่ง โซนแห้งแล้วก็โซนเปียก มีเครื่องทำน้ำอุ่น ก็โอเคครับ มีที่ ปัสสาวะแล้วก็มี อ่างล้างหน้า นะครับ ถือว่าโอเค ก็ อีกที่หนึ่งที่อยู่ติดกับห้องน้ำ ก็คือ ที่สำหรับ ล้าง ของพวก กับข้าว นะครับ ก็มีที่สำหรับล้าง ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปดู หา สภาพเต็นท์ทั้งหมด เมื่อคืนที่ ผ่าน ฝน เมื่อคืนตอนตีห้าผมตื่นมา หาอุณหภูมิตอนเช้าอยู่ที่ สิบแปด องศา ในกลุ่มของเรา นะครับ สภาพเละครับ หน้าเต็นท์ หน้าเต็นท์เละเละหมดเลย นะครับ ก็คุยกันไว้ อาจจะต้องมี ฟาชีตมีหลังคามุงด้านหน้า อีกนิดนึง เพื่อจะได้ ไม่เลอะหน้าเต็นท์นะครับเวลาเข้ายามเข้ายามออก เข้าเลยตรงนี้ ลมแรงนิดนึง นะครับ โอ้ แรงมาก อ่าบรรยากาศ
ตอนตอนสิงโตยังไม่ลุกไงพี่ยังไม่เล่นเบสไง
รอบ เสร็จจากนี้แล้วเราคิดว่าจะไป เที่ยว กังหันลม อ่างเก็บน้ำลำตะคองกันต่อ แต่ก็ต้องดูสมาชิกโดยรวมว่า จะไปกันหรือเปล่า ครับ ทีมงาน แล้วเป็นไงบ้างอะเมื่อคืน สภาพ
คืนนี้พี่เป้ารู้สึกว่า นอนสบายกว่าที่บ้าน
<laughs> ตอนนี้เช้าแล้วเลอะหมดเลยเมื่อคืนฝนตก น้ำท่วมเต็นท์ สภาพ อืมไม่ต่างจากทริปครั้งที่แล้วที่เราไป กาญจนบุรี เละแบบนี้ครับ มีพ่อครัวหัวป่า สุดเอื้อม ก็ปล่อยมือทำอะไรกินครับสุดเอื้อม
ลวกครับผมลวก
ลวกอืม จานเกียงทำอะไรกินครับเช้านี้
ย่างหมู
ย่างหมูไว้เป็นคนคุณเป็นคนที่ไหนเนี่ย ฮะ
ขอนแก่น
คนขอนแก่นโอ้ อันนี้โคราชบ้านเองนะอืม ว่าไงนะพันทำอะไรกินนะน้อง
ย่างไส้
ย่างไส้ว้าย อ่ากำลังทำกับข้าวช่วงเช้ากัน เดี๋ยวเราทำกับข้าวกินกันเสร็จแล้วก็คงจะต้อง เดินทางต่อกลับ นี่น้องทำอะไรครับ ทำอะไรครับ ทำข้าวต้ม ว้าว โอ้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  ตาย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  ทำไมไม่ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์นี่ก่อน จะไม่มึงฝุ่นฝุ่นมันไงง่องเลย สามทำอะไรครับ
ใส่ข้าวต้ม
ใส่ข้าวต้มอ๋อโอ้นี่ เชฟกระทะ กระทะอะไรครับคุณ เชฟอะไร
เอากระทะอะไรดี
จะกระทะอะไรดี อืม อ่า อย่า
กระทะเหล็กก็ไม่ใช่
อืม
อันนี้กระทะ กระทะป่าแล้วกัน
อย่าให้เค็มเหมือนครั้งก่อนนะ
ปลาหมึก
เอาปลาหมึกอะ
คือปลาหมึก
อืมปลาหมึกก็มีปลาหมึกก็มีอืม
เดี๋ยวแจ้งไอ้ ตำไอ้กระเทียมให้
อย่าเค็มอย่าเค็มนะอย่าเค็มนะ อืม เอ๊ะอันนี้ผมไปไหน อ่า เมนูเช้านี้โอ้ไข่เจียว นะเดี๋ยวมี ส้มตำ นะครับ ไอ้จานดอนไปไหนวะเนี่ย จานดอนตื่นยังเนี่ย
หนาวก็เลยหลบ
หนาว อะไรของเขาเนี่ย ทำยังกับไม่เคยมา จานดอน
ไปลูกพี่
ทำอะไรอยู่คุณเนี่ย
ผมหนาว โอ้ย
เป็นไงฮะโอ้โห สุดยอดจริงๆเลยที่นอนหลับที่นอนคุณ
ดูความหนา
อือหือ สุดยอดเลยนอนสบาย สุดยอดมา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  อาบน้ำยัง
ออกไปแล้วเมื่อเช้า
อืม ออกมาออกมา อืม
หนาว อากาศเย็น
อากาศเย็นนะอ่าโอเคโอเค
ห้องไอของพี่เป็นไงบ้าง
โอ้ สบายอืมสบายสบายอืมไม่เปียกไม่เปียกอืมอืม เดี๋ยวจะต้องซื้อไฟชีตเพิ่ม มุงหลังคาด้านหน้าเนี่ยที่เราเตือนเดือนย่ำๆอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ไม่เลอะนะ
รอบหน้าต้องต้อง
รอบหน้าไม่มีฝนครับ
ต้องจัดฝนอีกนะ
ธันวามกรา ไม่มีฝนแล้ว อืม ออกมาออกมาเก็บเต็นท์แล้วเก็บของ โอ้โหตาย